โอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนเจอกับสาวบ้านป่าพากินนะคะ วันนี้มากินส้มตำ นะคะพี่น้อง ขิง ใบขิงหมดเลย ไม่มีใบขิงกินเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยใบขิง ใบขิง มาเด้อพี่น้องขากินส้มตำ กับสาวบ้านป่า นี่จ้ะ มาได้จ้ะพี่น้อง แซ่บๆก็มีผักชีลาวผักเก่าๆนะคะชะอม แล้วก็ขิง ค่ะพี่น้อง ก็มีปลา โอ้ย ปลาสวาย ส้มปลาสวายพี่น้องขา บักลิ้นฟ้ามีข้าวสวยมาค่ะ พี่น้องขามาเด้อ สวยมือแซ่บๆ เลิศมาก ตรงท้องมัน ตรงท้องมัน ชอบตรงท้องมันค่ะ ใส่มะอึกนะวันนี้ เปรี้ยวพอดี ต้นมันแก่แล้ว กินใบแต่ใบมันพอ ต้นมันแก่ ต้นเหลืองจัง สบายมันกิน มาเด้อจ้ะ อร่อย อร่อยมาก ใส่มะอึ อร่อยพี่น้อง อม อร่อยมาก พี่น้อง แซ่บ ดินฟ้า กับส้มตำเข้ากันมาก เข้ากันจริงๆครับพี่น้อง ตรงท้องมันอร่อย ปลาสวาย สมัยเด็กๆพ่อเขาเลิกงานเขาทำงานในเมืองเนาะ เลิกงานมาพ่อเขา ชอบซื้อปลาสวายมา ต้ม อร่อย ใบขิง โอ้แซ่บมากเลย ไม่มีสีสันนะคะพี่น้อง ส้มตำ แบบโบราณเลยล่ะ อร่อย ท้องของปลา ขิง สมัยก่อนตำกับขิง ส้มตำขิงโอ้ กินสู้ตายไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ พี่น้องถ้าตำขิงอ่ะ หอมได้ใจ โอ้ย มันเยิ้มเลย พี่น้องข้าวร้อนๆ อู้ ขิง ข้าว เมื่อคืนนี้พากันนอนไม่หลับกับอา เขานอนไม่หลับมาหา ตอนยากเกือบ ตี 3 ตี 4นอนไม่หลับ พูดเป็นอะไร พูดเรื่องสมัยก่อนเนาะ ตอนสมัยไม่มีไฟฟ้า ใช่ พอเกิดมา ก็ไม่มีไฟฟ้าเลยจุดตะเกียงเอาอะ ก่อนนะ พูดเรื่องแต่ก่อนต้องสงสารตัวเอง คุยกับอาเนาะ กับข้าวไม่มีเครื่องอะไรเลยนะอร่อยนะ อร่อยชิบหายเลย ถ้าสมัยก่อนอะ มีรสน้ำปลาเกลือเองใช้เกลือ น้อง อร่อย แต่ทุกวันนี้เนาะเครื่องเยอะ ไม่อ่ะ เครื่องเยอะเกินอ่ะ ว้า สุดยอด ว้า เนี่ย ดูสิ เพราะแก่แล้วเนี่ย ใช่ อ๋อ ยกนิ้วให้เลย โอเคจ้าพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ